แม้ เวรกรรมมีจริงงานนี้ ยุคนี้กรรมติดจรวดจริงๆ ภาพนี้ทำเอาเกือบบ้ากันทั้งกรมปทุมวัน เมื่อโต๊ะเจ้ากรรมโต๊ะนี้มันดันหล่นกลางถนนที่ลาดกระบังเมื่อเช้านี้ นายสั่งมาแล้วให้ระวังตัวอย่าให้พลาด บ่อนมีหรือไม่มีดูเอาเอง ภาพนี้มันหล่นอยู่กลางถนนที่ลาดกระบังกทมเช้าวันนี้ หลังบักป้อมบอกว่า บ่อนกทมเหรอ ไม่รู้ ไม่มี แต่ในที่สุดต้องยอมรับความจริงว่ามันมีอยู่จริง วันนี้เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดยังไงก็ไม่รู้ โต๊ะบาคาเล่เจ้ากรรม ตั้งหลายโต๊ะ นับไม่ถูก ดันหล่นกลางถนนแบบนี้ แม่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 ทำไมมันซวยอย่างนี้วะ หลังนายแพทย์โอภาสพุทธเจริญ อาจารย์ประจำสาขาวิชาโรคติดเชื้อ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นผู้ออกมาเปิดเผยว่าเจอคนไข้ติดเชื้อโควิดปกปิดข้อมูล ต้องเค้นประวัติ ถึงยอมรับว่าติดมาจากบ่อนการพนัน หลังจากนั้นบักป้อมเด้งออกมาทันทีว่า ไม่มีกรุงเทพไม่มีบ่อน ใครรู้บอกด้วย ไม่รู้นะไม่มี หมอโอภาสถ้ารู้บอกด้วยสิ ไปฟังกันอีกครั้งว่าบักป้อมพูดไว้ว่าอย่างไร
อะไรนะ
บ่อนในกรุงเทพอะค่ะ
ทำไมนะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีข้อมูลตามที่หมอออกมาเผยว่า
อ๋อก็พยายามก็คนกรุงเทพก็ดูแลกันอยู่แล้วเนี่ย
มีคนไปเล่นแล้วก็ติดเชื้อจากบ่อนพนันนะคะคุณหมอล่าสุดเนี่ยค่ะ
ทำไมนะ
มีไปเล่น
นายแพทย์โอภาส นายแพทย์โอภาสโพสต์เฟซนะครับว่า สืบประวัติคนติดเชื้อโควิดว่ามาเล่นบ่อนในกรุงเทพครับ
อันนี้ไม่ทราบไอ้อันนี้ไม่ทราบต้องต้องไปถามนายแพทย์โอภาสดูนะ เรารู้รู้ก็ต้องมาบอกเลยนะ
แต่ว่าบ่อนบ่อนนี่ก็คือกำชับดูแล
ตอนเราไม่ไม่มีแล้วเราก็ ความจริงแล้วเราก็มันผิดกฎหมายนะเป็นเรื่องของตำรวจท้องที่นะที่จะต้องดูแล
จะมีเหรอพวกแบบลักยังลักลอบเปิดอยู่แบบรู้กันเป็นวงภายในไปเล่นอยู่
ก็ต้องเป็นเรื่องของตำรวจนะผมจะทำยังไงอะนะครับต้องต้องเรื่องของตำรวจท้องที่จะต้องดูแลไม่ให้มี นะ โอเค ได้นะครับ
ขอบคุณมากครับฉีดครับขอบคุณมากครับ
ในเมื่อบักป้อมประวิตรวงษ์สุวรรณตาเด็กสมบูรณ์คนนี้บอกว่าไม่มี ลองบอกให้เด็กหน้าห้องกดดูใน Google ว่าบ่อนในกทมอยู่ที่ไหนล่อเป็นเขตๆไปเลยใครไม่รู้ Google รู้กดไปกดมาก็จะได้รู้จะได้เห็น ว่ามันอยู่ที่ไหน หลังจากนั้นพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งเสริมสุข ต้องออกมาพูดเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยพูดว่า ขอฝากไปยังผู้ที่ทำบ่อนอยู่ให้ระวังตัวด้วย หากพลาดเมื่อไหร่จะถูกดำเนินคดีทันที เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าให้ระวังตัว หรือหมายความว่า จะถูกจับกุม ต้องเลิกทำบ่อน มันฟังแบบนี้เหมือนเตือนให้ระวังตัวกันนะเพราะช่วงนี้สังคมออนไลน์จับตามองยังไงก็ไม่รู้ เช้าวันนี้มันเป็นความซวยของกรมตำรวจปทุมวัน ผู้ที่มีรายได้เป็นรายได้หลักมาจากบ่อนการพนันในที่ต่างๆเป็นที่รู้กัน ใครไม่รู้เด็กซื้อน้ำแข็งในบ่อนยังรู้ Google ก็รู้วินมอเตอร์ไซค์ก็รู้ ตำรวจทุกคนรู้แต่พูดไม่ได้ว่ามีบ่อนการพนันในท้องที่ของตนเอง เช้าวันนี้อุปกรณ์ประจำบ่อนแบบโต๊ะแบบนี้มันหล่นกลางถนนที่ลาดกระบังถึงกับต้องเอ่ยปากว่าให้ระวังตัวไว้อย่าพลาด หลังประวิตรวงษ์สุวรรณบักป้อมตาเด็กสมบูรณ์ออกมาพูดแล้ว ประยุทธ์จันทร์โอชาทนไม่ไหวต้องออกมาพูดบ้าง นายกยอมรับบ่อนการพนันแรงงานเถื่อนเป็นปัญหามานานลั่นวันนี้ต้องเฉียบขาดโถ่ยบักตูบ มึงอยู่มาจะเจ็ดปีแล้วตั้งแต่มีม สี่สิบสี่มีอำนาจเฉียบขาดคุมทุกกระทรวงทบวงกรมสั่งย้ายได้ไม่ต้องใช้กฎหมายใดๆมึงสั่งได้เลย มึงนั่งมาหกปีเจ็ดปีทำอะไรไม่ได้มีบ่อนการพนันมีแรงงานเถื่อนมันผิดที่ใครก็ผิดที่มึงนั่นแหละไม่มีความสามารถในการบริหารจัดการรูปหน้าปะจมูกรับสวยมึงไม่ต้องบอกมึงให้บักป้อมไปนั่งรับสวยอยู่ทุกวันที่กรมตำรวจ ใครๆก็รู้ แล้ววันนี้มาบอกว่าเป็นปัญหามานาน หกปีเจ็ดปีถ้ามึงจัดการไม่ได้ออกไปซะ หลังจากกรณีที่ การระบาดของโควิดรอบสองนอกจากแรงงานต่างด้าวที่สมุทรสาคร ซึ่งมีการลักลอบนำเข้าอย่างชัดเจนแล้ว บ่อนการพนันเป็นแหล่งแพร่เชื้อที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด ล่าสุดผู้บังคับการภูธรจังหวัดถูกสั่งย้ายเด้งพลพลตำรวจตรีสุวิชาญยานกิติคุณ ผู้บังคับการจังหวัดจันทบุรีไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติราชการตำรวจภูธรภาคสอง โดยขาดจากตำแหน่ง เส้นบ่อนการพนันแพร่เชื้อโควิด อ้าวแล้วบอกว่าบ่อนไม่มี <laughs> ชัดเจนอีกคนหนึ่งไทม์ไลน์ของหนุ่มรับจ้างขนส่งสินค้าผู้ป่วยรายที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามของกทม ยอมรับไปขลุกอยู่ในบ่อนการพนันที่พัทยาเหนือสองวันก่อนกลับเข้ากทม ตบหน้าตำรวจยันตบหน้ารัฐบาลที่ตอนแรกพาเลทออกมาบอกว่าไม่มีบ่อน ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจตั้งคณะกรรมการสืบสวนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองและชลบุรีพร้อมตำรวจอีกห้านายฐานปล่อยให้มีบ่อนการพนันในเขตพื้นที่และปล่อยให้มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เรื่องราวของโต๊ะเจ้ากรรมเราจะไปดูกันนะครับว่ามันหล่นมายังไงหล่นแบบไหน ทำไมเจ้ากรรมนายเวรยุคดิจิตอลถึงมาเร็วแบบนี้ แน่นอนหลังมีข่าวเกลียวกราวในโลกออนไลน์ บรรดาบ่อนต่างๆต้องย้ายข้าวย้ายของกันวุ่นวายไปหมด อย่างภาพที่เห็นเป็นโต๊ะบาคาร่าอย่างน้อยสี่ตัวที่มองเห็น หล่นอยู่กลางถนนที่ลาดกระบัง ข่าวสดออนไลน์ได้โพสต์เรื่องนี้เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้ใจความว่ารู้แล้วที่ไหนหลังแชร์ว่อนเน็ตโต๊ะบาคาร่าหล่นกลางเมืองเย้ยตำรวจ เป็นภาพที่ได้รับการแชร์ว่อนเน็ตเมื่อผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนำภาพของโต๊ะแทงบาคาร่าที่หล่นอยู่กลางถนนย่านลาดกระบัง โดยเจ้าของโพสต์พูดว่า หล่นต่อหน้าต่อตามันคืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไร เก็บด่วนพี่มาเป็นคันรถรีบจ้ามันคือโต๊ะอะไรนะ แล้วก็นำภาพดังกล่าวไปเผยแพร่ต่อ ความคืบหน้าเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ เจ็ด มกราคมที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเผยว่า กรณีดังกล่าวตำรวจจากกบกนสามได้มีการสืบทราบว่า โต๊ะบาคาร่าที่หล่นลงมาจากรถที่มีภาพออกมานั้น มีการขนออกมาจากเขตปริมณฑล นำจากไหนนั้นอยู่ระหว่างการสอบสวนตรวจสอบอย่างไรก็ตามมีการนำอุปกรณ์ลักลอบการเล่นการพนันมาซุกซ่อนบริเวณโกดังแห่งหนึ่งพื้นที่สน.ฉลองกรุง ฮ่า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  มึงรู้ว่ามาจากปริมณฑลแต่มาซ่อนไว้ในสน.ฉลองกรุง แหมมันก็มีบ่อนใกล้ๆแถวๆนั้นแหละใครมันจะขนมาไกลวะรู้ๆกันอยู่แบบนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานขอหมายค้นเตรียมเข้าตรวจสอบบริเวณโกดังดังกล่าว ส่วนจะมีการนำหลักฐานไปซุกซ่อนอย่างไรนั้น จากการตรวจสอบตรวจค้นดำเนินการพยานหลักฐานตามที่ปรากฏ ทางด้านพลตำรวจตรีสมนึกน้อยคงผู้บังคับการนครบาลสามกล่าวว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบกนสามอยู่บริเวณโกดังดังกล่าวติดถนน บริเวณถนนตรงข้ามซอยฉลองกรุงสี่สิบสามโดยมีพันตำรวจเอกนพรัตน์สินมารองผู้บัญชาการนสาม พันตำรวจเอกอิทธิเชษฐ์วงหอมหวนผู้กำกับสน.ฉลองกรุงเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.จระเข้น้อยอยู่ระหว่างรอหมายค้นเข้าทำการตรวจค้น เมื่อถามว่ามีความกังวลใจกรณีตรวจสอบบ่อนการพนันในพื้นที่และมีกระแสข่าวผู้บัญชาการตำรวจภูธรสองถูกย้าย พลตำรวจโทภัคพลกล่าวว่าความจริงเรื่องการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอยู่แล้ว ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการพยายามป้องกันปราบปรามจับกุมมาโดยตลอด ยืนยันว่าไม่ได้ปล่อยปละละเลย กำชับเร่งรัดให้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ยอมรับว่ามีการลักลอบการพนันมาต่อเนื่อง จับได้ก็ต้องจับถึงลักลอบเล่นไปตำรวจก็ต้องจับกุม <laughs> มึงรับสวยเขามึงอย่ามาพูดทุเรศทุเรศทุเรศที่เขาไปขายกุ้งยกตำรวจเป็นร้อย มันน่าอายไหม จับเด็กทำได้จับเด็กชูมือสามนิ้ว ไล่จับกันยกไปเป็นพันเป็นร้อย ที่บ่อนการพนันเผยแพร่เชื้อส่งผลกระทบไปวงกว้างของประเทศไทยทำให้เศรษฐกิจประเทศเสียหายนับหมื่นนับแสนล้านแบบนี้แล้วมึงบอกว่ามึงทำอย่างต่อเนื่องทุเรศ ทางด้านนายใหญ่กรมปทุมวันอย่างพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขได้กล่าวว่า ขอฝากไปยังผู้ที่ทำบ่อนอยู่ให้ระวังตัวไว้ หากพลาดเมื่อไหร่จะถูกดำเนินคดีทันที หมายความว่ายังไง หมายความว่าใครทำอยู่ก็ระวังตัวอย่าพลาด ถ้าพลาดก็ถูกดำเนินคดี ฮ่าฮ่าฮ่า อย่างนี้เท่ากับรู้เห็นเป็นใจว่ามีการเล่นการพนันอยู่ อย่าพลาดเท่านั้น ถ้าพลาดเมื่อไหร่จะถูกดำเนินคดี แต่ถ้าไม่พลาดก็ไม่ถูกดำเนินคดีอย่างนั้นหรือท่านผู้บัญชาการ ในเรื่องราวดังกล่าวชาวเน็ตได้มีความคิดเห็นในโลก ทวิตเตอร์ บอกว่าไม่น่าจะมีใครพลาดค่ะต้นทางดีเยี่ยมเพราะตำรวจดูเอง อาจารย์โกวิทบอกว่าไม่เข้าใจพูดนี้หมายความว่ายังไงนั่นน่ะสิ อีกท่านหนึ่งบอกว่ามันน่าไปหล่นในห้องนอนไอ้ควายป้อมเลยนะมันจะได้ตอบว่าของใครก็ไม่รู้ อีกท่านหนึ่งครับ กรุงเทพมีบ่อนด้วยเหรอฮะใครรู้ช่วยบอกด้วย ท่านต่อไปครับ สลิมดูไว้มันเป็นโต๊ะกินข้าวมั้ง ต้นตอโควิดมาจากโต๊ะแบบนี้แหละ ฮ่าฮ่าฮ่าโต๊ะปิงปองแน่ๆ ท่านต่อไปครับ ไทม์ไลน์ของห้าผู้ป่วยโควิดสมุทรปราการ มีประวัติไปบ่อนย่านเทพารักษ์ อ้าวโผล่มาอีกแล้ว ติดจากบ่อนกันเกือบทั้งนั้นวันนี้และแพร่เชื้อไปทั่วประเทศไปแบบนี้แหละครับวันนี้ ประเด็นไม่ได้อยู่ที่เจ้าของบ่อนพลาดหรือไม่พลาด ประเด็นอยู่ที่ว่าตำรวจจะไปจับหรือไม่จับมากกว่า แต่ละอย่างตลกจังประเทศไทย อภินิหารกฎหมายไทย แล้วก็มีแคปชั่นว่า จะดำเนินคดีกับบ่อนยากมาก เพราะคดีบ่อนการพนันต้องมีหลักฐานความผิดสามอย่าง หนึ่งผู้เล่น สองของกลาง สามต้องทำความผิดชัดเจนในขณะจับกุม แหม มึงนะมึง <laughs> พูดนี่ไม่อายเด็กมันบ้างเหรอ เด็กซื้อน้ำแข็งในบ่อนก็ยังรู้เลยนะ ทำบ่อนได้นะ แต่อย่าพลาด ขายยาเสพติดได้นะ แต่อย่าพลาด ทำชั่วอะไรก็ทำไปเถอะ แต่อย่าพลาดให้จับได้ ทำเนียนๆจับไม่ได้ก็แล้วไป <laughs> พูดแบบนี้ มันทุเรศมาก ไม่รู้จะพูดคำไหน ตัวเองมีหน้าที่ต้องดูแลความยุติธรรม ดูแลความถูกต้องอย่าให้ทำผิดกฎหมาย ไม่ใช่บอกว่ายำผิดกฎหมายแต่อย่าพลาด อีกท่านหนึ่งครับ หมายถึงอย่าพลาดจ่ายสวยช้า อย่าพลาดขาดจ่ายสวยหรือจ่ายไม่ครบ ถ้าจ่ายครบจ่ายตรงไม่พลาดก็ไม่โดนจับประมาณนี้ใช่ไหม ฮ่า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  ท่านต่อไปบอกว่า หมดความเชื่อถือแล้วครับ เรื่องบ่อนมวยหวยไก่ ผมไม่เคยเห็นตำรวจเอาจริงทักที ดีแต่ไล่จับคนชูสามนิ้วกับคนขายกุ้ง ใครก็รู้วันนี้ อีกท่านหนึ่งบอกว่า เคยมีมือปราบสายเดี่ยวที่ไปตรวจผับ ว่ามีเด็กต่ำกว่าสิบแปดอยู่หรือไม่ รายการฝรั่งก็มี เจ้านายปลอมตัวไปตรวจกิจการด้วยตัวเอง สามปอน่าจะปลอมไปตรวจบ่อนบ้างนะ บ่อนมีทุกเขตในกทมนั่นแหละขายยาด้วย ถามแท็กซี่ก็รู้ คนพวกนี้เปิดร้านอาหารบางหน้า คนเข้าเยอะตลอด เคยร้องเรียนในเว็บไซต์ไม่เห็นทำอะไรเลย เปิดได้แต่อย่าให้โซเชียลรู้ เพราะถ้ารู้ข่าวมันจะไปไวมาก และพวกผมต้องไปตามหาว่าบ่อนอยู่ไหน มันจะลำบากเก็บข้าวเก็บของและย้ายที่เล่นกัน เพราะยังไงฝ่าพวกผมจะไปและพบว่ามันคือโกดัง พวกคุณก็เสียรายได้ไปหลายวัน ยังไงก็ระวังกันไว้ให้ดี อย่าให้โซเชียลรู้ดีที่สุด เอาละเล่นต่อได้ <laughs> นี่พูดเหมือนรู้ใจ ท่านต่อไปครับ เป็นการส่งสัญญาณว่าช่วงนี้ประชาชนจับตามองมากขึ้น จ่ายให้ตรงเวลานะกำลังจะขึ้นราคาแล้วนะ กวดขันดีๆอย่าให้มีคลิปหลุดเป็นห่วงเจ้าของบ่อนแหละดูออก จริงๆถูกอย่าคุณว่า ต่อไปเป็นท่านสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ เข้าใจว่าเขาต้องการเตือนให้รู้ตัวให้ระวังค่ะ เพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่โดนไล่เบี้ยให้ปฏิบัติตามหน้าที่ที่ควรจะทำวงเล็บสักที ฮ่าฮ่าฮ่าทำนองว่าฉันจะจับแล้วนะฉันจะจับแล้วนะจ๊ะรู้ๆกันหน่อยนะรีบๆหลบรีบๆหนีรีบๆย้าย โอ้ยจะบ้าตายประเทศไทย โชคดีเคราะห์กรรมกรรมซัดในยุคดิจิตอลมันมาเร็วขนย้ายกันแทบเป็นแทบตายมันก็หล่นกลางถนนประจานตัวเองแบบนี้ ในพื้นที่กทม แล้วยังบอกว่ากทมไม่มีบ่อนอีกไหมหาบักป้อมตาเด็กสมบูรณ์ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ถือเป็นภารกิจสำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาทจะได้อยู่กันไปนานๆนะครับ ขอบคุณครับ